วันนี้ค่าสุดแสนจะเหนื่อยนะ เนื่องจากรอบแรกของเราใช่ไหมที่เป็นรอบออนไลน์ก็คือมีคนสมัครมา เก้าสิบ กว่าคน เนื่องจากเรื่องนี้ที่เราเปิดรับเราเปิดรับแค่ สอง บท เราก็คิดว่าการเอา เก้าสิบ คนมา Audition ทั้งหมดมันก็อาจจะเยอะไป หมายถึงเราต้องตัดออกเยอะอะไรเงี้ยก็โอเคเป็น pre-screen รอบแรกเรียกมาวันนี้ประมาณ สามสิบ คน ก็นั่งดูวันนี้ไปทั้งหมด สามสิบ คนก็ยังยากอยู่ดี
วันนี้ผมมาตามหาศิลปินนะคะแล้วก็มาหาคนเฝ้าร้านที่เป็นไอดอลของผม
แล้วเนี่ยหาใครครับมา
เหรียญฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันต้องการเหรียญ
โอ้ยป้ามันไม่มี
เขาพูดว่า
รู้สึกดีมากเลยนะ ที่วันนี้ Antithesis ได้รู้จักกับนักแสดงอย่างน้อยๆก็ สามสิบ คนนะว่าแบบอุ้ยเขามี ability ในการทำอะไรได้บ้าง ฝากถึงทุกคนแล้วกันที่สมมุติมาออวันนี้เราไม่ได้ มันก็คือไม่โปรเจกต์นี้ก็โปรเจกต์หน้า โปรเจกต์ใดสักโปรเจกต์หนึ่งยังไงก็ถือว่ารู้จักกันแล้ว ได้ร่วมงานกันในสักวันหนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
คือถ้านับจากตอนที่ฉันได้รับจดหมายนะก็เหลืออีกแค่ชั่วโมงกว่าๆแต่ถ้าฉันจะขอร้องอะไรหน่อย ไม่ ป้าจะไม่แย่งอะไรจากผม
จนนะตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่า สอง บทที่เรากำลังหาอยู่จะเป็นใครดี สาเหตุที่เราต้องทำงานกับเวลามากๆ เพราะว่าโยกย้ายเขาปังมากเข้าใจไหมโยกย้ายเขาประกาศแล้วเขาแบบหน้านักแสดงครบปึ้ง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 ดังนั้นภายในอาทิตย์นี้เราจะต้องทำตามให้ได้
วันนี้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆซึ่งหนูก็เลยอยากจะขอแบบ
ชื่อเรื่องว่าลิฟต์ไม่วิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ one situation ของร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งที่มีลิฟต์แห่งการจากไป ดังนั้นคนที่มาที่ร้านเนี้ยเขาจะมาเพื่อที่จะจากไป แต่ว่าณวันวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร้านของเก่าแห่งนี้ก็เดี๋ยวไปรอดูในเรื่องแล้วกัน